ถ้าคุณมี VPS แล้วเคยโดนแฮ็กคลิปนี้จะได้ช่วยเซฟ VPS เพื่อความปลอดภัยให้คุณได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน และนี่คือ VPS HiSpeed นะคะ ผู้ให้บริการ VPS ที่เร็วที่สุด เสถียรที่สุดในไทย วันนี้เนี่ยเราจะมาบอกวิธีป้องกัน VPS ของคุณจากการโดนแฮ็กที่เจ้าของ VPS ส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้หรือว่ามองข้ามไปค่ะทำไม VPS ถึงโดนแฮ็กง่ายกว่าที่คิดเซิร์ฟเวอร์ของคุณเนี่ยอยู่บนอินเทอร์เน็ต 24 ชั่วโมงนะคะ แปลว่าแฮกเกอร์เนี่ยก็สามารถสแกนหาแล้วก็โจมตีได้ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะคะ และที่น่ากลัวก็คือว่าบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่ามีคนแอบเข้ามาใน VPS ของคุณแล้วค่ะ ปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาติดตั้ง VPS เสร็จแล้ว แต่ไม่เคยตั้งค่าความปลอดภัยเพิ่มเติมเลย นี่ก็อาจจะเป็นความผิดพลาดที่ทำให้แฮกเกอร์เข้าถึงเซิร์ฟเวอร์ของคุณได้ง่ายๆนะคะ เหมือนกับว่าเดินเข้าบ้านที่ไม่ได้ล็อกประตูอย่างนั้นแหละ และนี่ค่ะคือ 6 วิธีป้องกัน VPS ไม่ให้โดนแฮ็ก ปกติพอร์ต SSH นะคะจะเป็นเลข 22 ซึ่งก็คือค่าเริ่มต้นที่ทุกคนใช้กัน รวมถึงแฮกเกอร์ด้วยค่ะ ถ้าเราใช้พอร์ตนี้ต่อไปเนี่ยก็เหมือนกับว่าเปิดประตูทิ้งไว้ ดังนั้นการเปลี่ยนพอร์ตนะคะก็คือการซ่อนทางเข้าให้ปลอดภัยขึ้นนั่นเอง ขั้นตอนมีดังนี้ค่ะ 1 ตรวจสอบว่า Firewall ใน OS ปิดอยู่หรือเปล่า ให้พิมพ์คำว่า service firewall status ดูว่าปิดอยู่หรือไม่นะคะ ถ้าใช้งาน NIPA Cloud Space แค่ตั้งค่า Security Group ก็พอค่ะ 2. ตรวจสอบ Security Group นะคะ เช็คว่าเปิดพอร์ตไหนอยู่บ้าง โดยเฉพาะพอร์ต 22 สำหรับ SSH นะคะ 3 ค่ะ เช็คพอร์ตที่เปิดใช้งานบน OS ให้ใช้คำสั่ง netstat แล้วก็พิมพ์ตามนี้เนาะ เพื่อดูว่าเครื่องฟังพอร์ตไหนอยู่บ้างนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ เปลี่ยนพอร์ตใน SSH config ค่ะ backup ไฟล์เดิมก่อนนะ แล้วก็แก้ ssd_config ค่ะ เปลี่ยนให้เป็น #port22 เป็นพอร์ตใหม่ที่คุณต้องการได้เลย อาจจะเป็นเลข 50222 ก็ได้ค่ะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยโดยการตั้งค่าตามนี้เลยนะคะ ที่แนะนำให้บนจอนี้ค่ะ วิธีที่ 5 ค่ะ ตั้งค่า Security Group ใหม่ให้ตรงกับพอร์ตใหม่ค่ะ สร้าง Security Group ใหม่ เพิ่ม rule แบบ Custom TCP นะคะ ที่พอร์ตที่ตั้งไว้เนาะ แล้วก็ attach กลับเข้า instance นั่นเองค่ะ วิธีที่ 6 ค่ะ Restart SSH Service โดยใช้คำสั่ง Service SSD Restart นะคะ แล้วก็ตรวจสอบอีกครั้งด้วย netstat นั่นเอง วิธีที่ 7 ค่ะ ลบ Security Group นะคะ พอร์ตเดิม ซึ่งเป็นเลข 22 นั้น เพื่อปิดช่องโหว่แล้วก็เหลือไว้แค่ทางเข้าที่เรากำหนดเองค่ะ วิธีที่ 8 ค่ะ ทดสอบเข้าใช้งานผ่านพอร์ตใหม่นะคะ ลอง SSH ด้วยพอร์ตใหม่เพื่อดูว่าเปลี่ยนสำเร็จหรือยังค่ะ วิธีที่ 2 ปิดการล็อกอินด้วยรหัสผ่านก็คือใช้ SSH key เท่านั้น รหัสผ่านไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ยังสุ่มเดาได้นะคะ แต่ SSH key เนี่ยเดาไม่ได้ค่ะ ใช้ Public Private Key Authentication แทนรหัสผ่านค่ะ ซึ่งใช้คำสั่งสร้าง SSH key ที่ขึ้นตามอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ คัดลอกคีย์ไปยัง VPS ค่ะ จากนั้นก็ไปที่ไฟล์ ssd_config นะคะ แล้วแก้ไขตามนี้เลย password authentication no แล้วก็ทำการ restart SSH อีกครั้งดูค่ะ วิธีที่ 3 ค่ะ ติดตั้ง Firewall ปิดพอร์ตที่ไม่จำเป็น VPS ส่วนใหญ่เนี่ยมีพอร์ตเปิดทิ้งไว้เพียบเลยแฮกเกอร์แค่สแกนเจอก็มีโอกาสโจมตีได้แล้วนะคะ ให้ลองใช้ UFW ปิดพอร์ตที่ไม่ใช้ค่ะ อนุญาตพอร์ต SSH ที่เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ใช้ Firewall ค่ะ วิธีที่ 4 เปิด Fail2Ban ป้องกัน Brute Force Attack Fail2Ban ก็คือตัวช่วยล็อก IP นะคะ ที่พยายามเดารหัสผ่านซ้ำๆนั่นเอง ติดตั้ง Fail2Ban ค่ะ ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็แก้ไขไฟล์อันนี้ค่ะ แล้วก็ลอง restart Fail2Ban อีกรอบหนึ่ง วิธีที่ 5 ค่ะ ปิด root login กันโดนยึดเครื่องค่ะ ถ้าแฮกเกอร์รู้ว่า root login ได้เนี่ย ก็เท่ากับว่า VPS ของคุณพร้อมโดนยึดแล้วนะคะ ก็ลองไปที่ไฟล์ ssd_config ค่ะ แล้วก็ตามนี้ แล้วก็เปลี่ยน permit root login no แล้วก็ลอง restart SSH อีกครั้งหนึ่งนะคะ และวิธีที่ 6 ค่ะ เปิดระบบอัตโนมัติ ป้องกันช่องโหว่เซิร์ฟเวอร์ที่ไม่เคยอัปเดตเนี่ยก็คือเป้าหมายของแฮกเกอร์นั่นเอง ดังนั้นการตั้งค่าการอัปเดตอัตโนมัติแบบนี้จะดีกว่าค่ะ แค่ลองทำ 6 ข้อนี้ดู VPS ของคุณก็จะปลอดภัยขึ้นแล้วนะคะ เปลี่ยนพอร์ต SSH ใช้ SSH key แทนรหัสผ่าน ติดตั้ง Firewall ใช้ Fail2Ban ป้องกัน Brute Force Attack ปิด Root Login แล้วก็การตั้งค่าอัปเดตให้เป็นอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ถ้าคุณจริงจังเรื่องความปลอดภัยลองทำตามทุกข้อก็จะยิ่งปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะ และถ้าอยากให้ VPS เร็วแรงแล้วก็ปลอดภัยด้วยเนี่ย ลองใช้ VPS HiSpeed บริการ VPS ไทยรองรับทุกการใช้งาน สนใจก็สมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่าคุณใช้พอร์ต SSH อะไร ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ